เด็กๆวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องมาที่ลิงก์นี้นะคะ มาที่ลิงก์นี้ นะหลังจากนั้นแล้ว ก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆ1ใบงาน นะคะ อันดับแรกทำอะไรก่อนคะ play วิดีโอดูก่อนเลยค่ะลูก นะคะ play วิดีโอดูให้จบนะคะ ดูให้จบ วันนี้เรื่องอะไร
สมาชิกที่ดีของครอบครัว
นะคะ วันนี้เรื่องสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ดูให้จบนะคะ หลังจากนั้นแล้ว
สวัสดีค่ะน้องๆ
มาดูกันนะคะ
ในครั้งที่แล้วเราได้เรียน
สมมุติว่าครูดูจบแล้วนะ มาดูนะคะว่าเราจะมีแบบฝึกหัดอยู่ข้างล่าง วันนี้เราจะทำอะไร เราจะจับคู่นะคะ อุ้ย ติ๊งติ๊งกลับมันไม่ยอมออกว้าย แบบ เอาใหม่ มาที่ ใบงานนะคะ เด็กๆดูรูป ที่ใบงาน นะ ครูดึงข้างเดียวแล้วกันนะ ดูรูปที่ใบงาน นะคะ วันนี้เราจะให้จับคู่ลากคู่ลากตัวเลือกจับคู่นะคะ ใครเล่นในคอมก็สบายเลย ถ้าเล่นในมือถือก็แหวกแหวกเอานิดนึงนะคะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ ชื่อนะคะ เด็กหญิงเด็กชายพิมพ์ไปเลยค่ะ นะคะ ชั้นเลขที่ นะเหมือนเดิม นะคะ หลังจากนั้นแล้ววีซิงมาทำไม หลังจากนั้นแล้วหนูก็ ลากเส้น นะคะ ลากเส้น เอาอะไรดี ลากเส้น ไม่รู้ ครูจับให้ดูเฉยๆ เช่นอันนี้มานี่ อันนี้ มานี่ ถูกป่ะไม่รู้ ไม่ถูกนะ ดูดีๆนะ อ่านก่อนนะคะ ครูสมมุติให้ดูเฉยๆ สมมุติว่าหนูทำเสร็จแล้ว หนูกดคำนี้เลยค่ะลูก แหวกขึ้นมา กดคำนี้ กดสีฟ้านี่นะคะ finish พอกด finish ปั๊บ มันจะขึ้นแบบนี้มาให้เรา นะคะ มีอันซ้ายกับอันขวา อันซ้ายส่งยากไม่เอา เอาอันขวา นะคะ เอาอันนี้นะ เอาอันนี้ กดตึ้ง นะคะ กดไป แล้วก็บีบจอให้เล็กลง นะคะ เสร็จแล้วทำยังไง แคปจอจ้า แคปจอเลย นะคะครูจะแคปแค่พอดีภาพ แคปจอมานะคะ แคปจอมาแบบนี้ บันทึก นะคะหนูก็จะได้ภาพมา แล้วค่อยกดส่งครูใต้โพสต์นะคะ